สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมเขียนเว็บไซต์นะครับ โดยใช้ภาษา html นะครับ จะมาสาธิตการเอาโค้ดคนละบรรทัดนะครับ มาแสดงผลในบรรทัดเดียวกันนะครับ วิธีการนี้เราเรียกว่า html code element นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มเขียนโค้ดกันเลยนะครับ เข้ามาที่โปรแกรม Notepad พัดๆนะครับ หรือใครจะใช้ Sublime Text หรือว่า Notepad ธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะผมชอบใช้ Notepad พัดๆเพราะว่ามันมีให้เขียนภาษาหลายภาษานะครับ มันจะมีสีบอกนะครับ ถ้าเราเขียนผิดมันก็จะไม่ขึ้นสีให้เราอย่างนี้ครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ เราก็มาเขียนโค้ดกันต่อเลยนะครับ เราก็ใส่ค่าไป doctype นะครับ html นะครับ บรรทัดนี้เป็นการบอกว่าเอกสารที่คุณจะเปิดอยู่นี้เป็นไฟล์ html นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปิดแท็ก html นะครับจากนั้นก็ทำการปิดแท็ก html นะครับ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ตามด้วย slash นะครับ แล้วพิมพ์ html ลงไปนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่านะครับ ก็จะได้เปิดแท็กปิดแท็กนะครับ ในภาษา html นะครับ ต่อไปเราจะใส่โครงสร้างให้มันนะครับ เราจะเรียกตัวนี้ว่า body นะครับ เราก็ใส่ body ให้มันนะครับ body จะเป็นตัวที่กำหนดเค้าโครงของเว็บให้เรานะครับ เมื่อเราสร้าง body ขึ้นมาแล้วเราก็ต้องปิดแท็ก body ด้วยนะครับ ปิดแท็ก body นะครับนี่ก็จะได้เปิดเปิดแท็กปิดแท็กเปิดแท็กปิดแท็กนะครับ ประมาณนี้นะฮะต่อไปเราก็มาเขียนโค้ด element กันก่อนนะครับมาต่อเลยนะครับ วิธีการนี้ก็จะเป็นการเอาเอาโค้ด เราเขียนโค้ดมีคนละบรรทัดนะครับ แต่เราเอาไปแสดงผลบนหน้าเว็บ ให้มันเอามาต่อกันนะครับ เป็นบรรทัดเดียวกันนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เรามาเขียนโค้ดกันเลยนะครับ เราก็ใส่ค่านี้ลงไปนะครับ โค้ดนะครับ เปิดแท็กโค้ดนะครับ C O D E นะครับ เปิดแท็กโค้ดนะครับ ปิดแท็กโค้ดก่อนนะครับ C O D E นะครับ เราก็จะได้เปิดแท็กโค้ดปิดแท็กโค้ดนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ค่าอะไรก็ได้ครับ ที่มีคนละบรรทัดนะครับอ่า นี่ผมจะใส่เป็นนี่คือโค้ดบรรทัดที่หนึ่งนะครับ นี่ นี่คือ นี่คือโค้ดบรรทัดที่หนึ่งนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ นี่คือโค้ดบรรทัดที่สองนะครับ นะ เราเขียนโค้ด คนละบรรทัดกันนะครับนะ จากนั้นเราก็ปิดแท็กโค้ดนะครับ เวลามันแสดงผลนะครับ มันจะเอาบรรทัดตัวนี้ไปขึ้นไปต่อกับบรรทัดตัวนี้นะครับ ผมจะใส่จุดด้วยด้วยนะครับ ประมาณนี้ ผมจะเซฟลงก่อนนะครับ เซฟไว้ที่ index สิบ แล้วกันนะครับ index สิบ html นะ ทดสอบรันดูนะ นะ มันจะเอาโค้ด มาต่อกันนะครับ โค้ดมันก็จะอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับ คือ โค้ดที่เราเขียนขึ้นนะครับ มันจะอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับนะ ต่อไปเราก็จะใส่ ข้อความคั่นนิดนึงนะครับ ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ บี อาร์ นะครับ นะ ใส่ บี อาร์ นะครับ บี อาร์ อ่า ใส่ผมจะใส่ไปมั่วๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่จุดนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ บี อาร์ เหมือนเดิม เพื่อทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขึ้นบรรทัดใหม่อ่า บี อาร์ คือขึ้นบรรทัดใหม่นะครับนะ ต่อไปเราก็จะใส่ pre code เหมือนเดิมนะครับนะ เปิดแท็กนะครับ ปิดแท็ก มีเปิดแท็ก มีปิดแท็กเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่เปิดแท็กนะครับ p นะครับ จากนั้นก็ปิดแท็ก p นะครับ ปิดแท็กตรงนี้อ่าจากนั้นก็เปิดแท็กโค้ดเหมือนเดิมนะครับ ปิดแท็กโค้ดนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะใส่เป็น นี่คือบรรทัดที่หนึ่ง นี่คือบรรทัดที่สองเหมือนเดิมนะ นะ ก๊อปเลย ผมก๊อปเลย ผมไม่อยากพิมพ์นะ มันกินเวลานานนะครับ ก๊อปตรงนี้มาใส่เลยนะครับ ปิดแท็กนะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า กดเซฟไว้ก่อนนะครับ รันดูนะครับ นี่ นี่จะเป็นอ่า ตัวนี้จะเอามารวมกันนะครับ เอาบรรทัดนี้มารวมกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นข้อความธรรมดานะ เราใส่ไว้เฉยๆนะครับ นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเอามาแยกกันนะครับ แยกคนละบรรทัดกันนะ ต่อไปก็จะเป็นใส่ข้อความธรรมดานะ บี อาร์ นะครับ เราจะใช้คำสั่ง แซมนะครับใส่ บี อาร์ เพื่อทำการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ต่อไปเราจะใส่แซมนะครับ ปิดแท็กแซมเหมือนเดิมนะครับการเขียนภาษา html ต้องมีเปิดแท็กปิดแท็กนะครับ นี่คือโค้ดของคุณนะ ประมาณนี้นะ Output นะ นี่คือโค้ด output ของคุณแล้วกันนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ปิดแท็ก body เปิดแท็ก body โค้ดปิดแท็ก เปิดแท็กโค้ดปิดแท็กโค้ดนะครับ br คือการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ p ปิดแท็กเปิดแท็กโค้ดปิดแท็กเปิดแท็กแซมเปิดแท็กปิดแท็กนะครับ html เปิดแท็กปิดแท็กนะครับ body เปิดแท็กปิดแท็กนะครับ กดเซฟไปเลยนะครับ อ่า เราก็จะได้นี่ครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า บรรทัดนี้จะเป็นการเอา เอา อ่า อ่า โค้ดคนละบรรทัดมารวมกันนะครับ บรรทัดนี้จะเป็น อ่า ตัวนี้จะเป็นการใส่ข้อความธรรมดาลงไปเฉยๆนะครับ เป็นการเว้นบรรทัดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการแยกบรรทัดกันนะครับ บรรทัดใครบรรทัดมันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น output นะ เป็นการใส่ข้อความให้แสดงผลเป็นธรรมดานะครับนะ เราก็จะประมาณนี้นะครับนะ ครับ สำหรับการ เขียนเว็บ html เรื่องเกี่ยวกับโค้ด element นะครับ ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ